จะออกรถเราก็กระโดดขึ้นไปนั่งกับเขา เราก็ไม่บอกว่าเลยไปเชียงใหม่หรือไปภูเก็ต <laughs> กูก็รู้
อ๋อไม่ได้พูดก่อน
กูต้องบอกเลยว่าผมจะไปเชียงใหม่
คุณไปนั่งรถแล้วคุณไม่พูดเขาจะรู้แล้วคุณจะไปไหน
คุณจะไปไหน
ค่ะ
แล้วรถมันก็ไปภูเก็ตใช่ป่ะ
<laughs> ค่ะ
ผมก็บอกว่า
ต้องแจ้ง
ผมขึ้นมานั่งรถนี้ปรารถนาจะไปภูเก็ต
อ่า
เอาภูเก็ตคันนี้แต่ว่าถ้าเชียงใหม่คันนู้นเราก็ได้ไปถูกต้อง อันนี้ก็เหมือนกับแจ้งจุดประสงค์อธิษฐานเนี่ยที่พระพุทธเจ้าเขาอธิษฐานไง เขาทำความดีแล้วเขาก็อธิษฐานว่าบุญที่เขาเจ้าทำเนี่ยขอให้ข้าพเจ้าได้มีความ เป็นเลิศในเรื่องนั้นเรื่องนี้
สัจจะอธิษฐาน
สัจจะ
ใช่ป่ะเพราะว่า คุณต้องแจ้งจุดประสงค์ คุณจะไปสนามบินแล้วคุณไปซื้อตั๋วที่ไหนก็ได้นั่งสเปซสปา แล้วคุณจะไปไหน คุณบอกว่าผมจะไปเชียงใหม่ผมจะไปเกาหลี พอบอกเกาหลีซื้อตั๋วนี้ นั่งลำนี้ไปลงที่นี่คุณก็ถึงเกาหลีเข้าใจป่ะ แจ้งจุดประสงค์ให้ชัดเจนเออ พอไม่พอตกลง
เดี๋ยวเอาวันอื่นเดี๋ยวผม